สวัสดีครับฟาร์มเกษตรครับ วันนี้พาทุกท่านมาเยี่ยมชม แปลงหญ้าแพงโกล่า ปลูกไว้สิบสามไร่ครับ ที่ท่านเห็นยืนอยู่นะครับ สี่ห้าคนก็ คนที่มาซื้อ หญ้านะครับช่วงนี้ช่วงเดือนพฤษภาต้นเดือนนะครับ มันก็ยังเป็นภัยแล้งอยู่ครับ เลี้ยงควายขุนส่งประเทศจีนกันเยอะครับ ดีกว่าทำนา ผมก็เลยปลูกหญ้าเลี้ยงควายยี่สิบตัวแล้วก็ ที่เหลือก็ขายครับ นี่ครับเดี๋ยวจะพารีวิวนะครับ นี่คือ รถลากรถตัดหญ้านะครับ นั่นคือรถไทยแลนด์นะครับ บางท่านบาง จังหวัดในประเทศก็เรียกว่ารถอีแตนนะครับแต่ ทางบ้านผมนะครับอำเภอพิชัย เรียกว่ารถไทยแลนด์นะครับ ต่อรถมาลากเข้ากับลากหญ้าครับผม เดี๋ยวมาดูครับ นี่ครับตัดหญ้าแล้ว หญ้าจะเป็นแถวๆอย่างนี้ครับ นี่ก็คือสามแถว แล้วก็ให้คนมา เสือกหญ้านะครับยูหญ้ามากองเพื่อจะขึ้นรถ ไทยแลนด์คันนี้นะครับ ควายยี่สิบตัวก็น่าจะเต็มรถนะครับหญ้า เดี๋ยวมาดู รถตัดใกล้ๆครับ นี่ครับรถตัดหญ้าตัดง่ายครับไม่ใช่ตัดยาก แล้วก็ปล่อยให้หน้าลงแล้วก็ตัดไปเรื่อยครับตัวกวักก็กวักหญ้า ถีบเข้ามาด้านหลังครับ เดี๋ยวจะให้ดูหญ้าด้านหลังรถนะครับ นี่ครับ ตัดแล้วก็จะเป็นแถวนะครับเราก็เก็บง่าย เลี้ยงควายยี่สิบตัวมาใช้เครื่องตัดหญ้าเอวอ่อนไม่ไหวครับ เปลืองน้ำมันปวดเอวปวดหลัง ถ้ารถตัดหญ้าอย่างเงี้ยควายยี่สิบตัวตัดไม่เกินสิบนาทีครับ แล้วขึ้นรถประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับ นี่ครับคนมาซื้อหญ้าครับมาช่วย เอาหญ้าขึ้นรถ ครับเอาแรงครับมีน้ำใจครับผม คนซื้อหญ้าครับประจำขาประจำครับ มาซื้อแทบทุกวันครับ รถตัดหญ้าคันนี้นะครับถ้าซื้อใหม่ประมาณหนึ่งแสนนะครับ เพราะเครื่องก็ประมาณสี่หมื่นโครงสามหมื่นก็เจ็ดหมื่นแล้วครับ แล้วค่าต่อนะครับตัวตัดก็อีกสองหมื่นสาม ก็อยู่เก้าหมื่นสามครับเบ็ดเสร็จรถใหม่นะครับอันนี้เป็นผมเป็นโครงเก่า ครับอาชีพนี้ก็ทำเป็นครอบครัวครับ ควายยี่สิบตัวก็เลี้ยงอยู่สองสามคนในครอบครัวครับมีเวลาก็มาตัดหญ้าตอนเช้าไม่เกินสิบโมงเช้าครับ ก็จะตัดหญ้าเสร็จนะครับ เอาหญ้าขึ้นรถอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพาไปเยี่ยมชมฟาร์ม ควายนะครับ แล้วก็จะทำตัวยานะครับ การรักษายาครับมียารักษาโรคปากเท้าเปื่อยเดี๋ยวผมจะรีวิว ตัวยาให้ชมอีกทีครับว่าใช้เข็มขนาดไหนใช้ยาอะไร รักษาแบบไหนยาอะไรบ้างครับ ผมก็เพิ่งเลี้ยงควายได้มาห้าหกเดือนนะครับ เป็นมือใหม่ แต่ก็พอจะรู้บ้างครับวิธีการเลี้ยง แต่จะรีวิวการทำคอกแบบมาตรฐาน มาให้ทุกท่านดูในคลิปหน้านะครับ นี่ครับอันนี้ลุง เขามาช่วยครับ หญ้าที่ขายไร่ผมขายงานละ หกร้อยบาทนะครับตัดให้ คนมาซื้อไม่ต้องตัดครับมาถึงก็มาเอาหญ้าได้เลย งานละหกร้อยบาท ตกไร่ละสองพันสี่ครับ ถ้าตัดวันนี้ก็อีก สามสี่ วันดึงน้ำใส่แล้วก็หว่านปุ๋ยครับ แล้วก็ครบยี่สิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนก็ตัดได้แล้วครับ จะเห็นพื้นที่รอบข้างนะครับช่วงนี้ภัยแล้ง เขาไม่ปล่อยน้ำชลประทานครับไม่ได้ทำไร่ทำนาครับ อย่างแปลงหญ้าผมนี่ใช้น้ำก้นคลองครับน้ำซึม เพราะรอบข้างเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวโพดกันหมดแล้วครับ ลุงเลี้ยงควายกี่ตัวครับลุง สองตัว เพิ่งเริ่มเลี้ยงเนาะ
เพิ่งเริ่มเลี้ยง มือใหม่
มือใหม่ครับ
ครับเดี๋ยวทดลองเริ่มทดลองไปเรื่อยๆเลี้ยงได้เดือนหนึ่งเดือนละ
เลี้ยงได้กี่เดือนแล้วครับ โอ้
เพิ่งจะเริ่ม
ครับ ภัยแล้งมันกระทบเนาะ
ภัยแล้งกระทบ
ช่วงนี้อำเภอพิชัยก็หันมาเลี้ยงควายกันเยอะครับ
อ่าครับใช่ละ
เลี้ยงควายขุนส่งประเทศจีนแต่ช่วงนี้จีนปิด ประเทศนะครับจะอืดหน่อยครับควาย นี่ลุงก็หันมาเลี้ยงควายได้หนึ่งเดือนแล้วครับผมก็เลี้ยงได้สี่เดือน ขายได้สองชุดแล้วครับ
ได้กำไรดีไหม
ชุดนี้ อะไรนะ
ได้กำไรดีไหมครับ
อ๋อได้กำไรเหรอครับ ได้อยู่ครับผม
เออ
เลี้ยงควายก็พูดถึงก็ดีกว่าทำนาเนาะ
โอ้
นี่ครับหันมา ทำนาปลูกข้าวโพดแล้วก็เลี้ยงควายกันด้วยครับ อ่า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ไงก็ฝากติดตามช่องฟาร์มเกษตร Channel ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปจนจบนะครับสวัสดีครับ